สิตำซั่วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสิตำซั่ว ตำซั่วใส่พริกแห้ง พริกแห้งหมดแล้ว <laughs> เออ พริกแห้งหมดแล้วเด้อจ้า จักสิกินหยังเนาะจ้าเนาะอยากเนาะจ้าเนาะแล้วก็ทำตามคำขอเนาะจ้าเนาะของ FC เนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าอยากให้ตำซั่วก็เลยจัดให้เพิ่นเนาะจ้า ใส่แบบพริกสดนำเด้อจ้าพริกขี้หนู เกดเอากระเทียมมาให้แม่หน่อยลูก
ที่ไหน
อยู่นั่นแหละในตะกร้า ใส่พริกขี้หนูนำเด้อจ้า เพราะว่าพริกแห้งมันหน่อยโพด มันสิเผ็ด กระเทียม ดูปลาให้แม่ด้วยนะลูก ทอดปลานิลนำเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเนาะ กระเทียม กระเทียม แล้วแต่ผู้ใดมักก็ใส่หลายเนาะจ้ะเนาะ ใครบ่มักก็ใส่หน่อยๆเอาเด้อ สามขีด แล้วก็ใส่บักหุ่งลงไปเด้อจ้ะ บักหุ่งอันนี้สีเฮิมๆเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ สีมันออกสีเหลืองๆเห็นปะ โอ้ยสูนพริก ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาลบ่ต้องใส่หลาย แล้วก็ใส่ผงนัว ครับครับแม่จ๋าถ่ายคลิปก่อนนะครับ
ผม
โอ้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 ครับลูก ครับ โอ้กินบักหลากินส้มตำเป็นนะจ๊ะเจ๊จับน้องไว้ก่อนลูก ใส่บักนาวนะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกนะจ๊ะพี่น้องจ๋าใส่น้ำปลาแดก สอง สามใส่หมดเลยนะจ๊ะเด้อ เพื่อความนัวและ ความกลมกล่อมนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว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 อันนี้ก่อนนะจ๊ะตำไว้ก่อน บักหลาเป็น LL นะจ๊ะ ซิมมึงก่อน บักหลาเพิ่นเอลนะจ๊ะเนาะ ใส่บักนาวอีกนะจ๊ะเนาะใส่บักนาวอีก แล้วก็ใส่เส้น ใส่เส้นขนมเส้นนะจ๊ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วเหรอ โหแป๊บเดียว
<laughs> บ่มีบักเขือเทศไปนะจ๊ะมื้อนี้บ่ได้แวะตลาดเนาะ เข้าไปแต่ตลาดสดบ่ได้ไปตลาด
แม่ตำเสร็จกี้ขออนุญาตชิมได้ไหมคะ
ไปเอาช้อนส้อมมาชิมไปลูกไป
ได้จ้ะ
แซ่บแซ่บแหละ เอาจ้า จะไปกินนำกันนะจ้ะเนาะ
ลองชิมดู
เอาเนาะ
อร่อยแล้ว
ยาน้ำเส้นเด้อจ้าที่ซื้อมามื้อนี้เอาไปอุ่นเด้อจ้าเด้อ แล้วก็สิกินนมเส้นนำเด้อจ้า เกดกินเปล่าขนมจีนอ่ะ
กิน
สองจับพอเด้อจ้าเด้อ เกดเอาให้น้องหน่อย สงสารน้อง เอาให้น้อง อ่ะ ใส่น้ำปลาให้น้อง
ใส่ถ้วย
มาจ้า เดี๋ยวมากินนำกันนะจ้าเด้อ โอ้ย เอาช้อนมาตักน้ำยาก่อนลูก ค่ะ มาแล้ว มาแล้วนางงาม <laughs> ก่อนอื่นเราก็ขอขอบคุณพี่ที่อยู่เมืองนอกนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณอีกเทื่อนึงนะจ๊ะพี่จ้า
ค่ะ
ที่ส่งเงินมาให้น้องเกดกับบักหลานะจ๊ะเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะเด้อ นกก็ซื้อนมให้บักหลาแล้วก็รีวิวของให้เบิ่งละจ้ะ แล้วก็ซื้อขนมเส้นมาฝากน้องเกดนะจ๊ะเนาะ ขนมเส้นน้ำยาป่า ลูก นกก็จังใดล่ะ เก็บไว้ให้เพิ่นอีกเนาะจ้ะเนาะ เก็บไว้ให้เพิ่นใส่มื้อหน้าเนาะจ้ะเนาะ
ไปโรงเรียน
เอาไปโรงเรียนแล้วก็ซื้อนมให้เพิ่นรอบหน้านะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆนะจ้าพี่สาว ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะเนาะ ก่อนสิไปกินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่เด้อจ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะ มาจ้า มากินนำนกจ้ะ อันนี้เป็นตำซั่วเด้อจ้ะ ตำซั่วธรรมดาเด้อจ้ะ โทรศัพท์อาจสิแนมบ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็เป็นปลานิลทอด ปลานิลทอด มาจ้ะ ทุกๆคนนะจ๊ะเด้อ มากินนำนกนะจ๊ะ แซ่บ
ร้อนมาก
ร้อนไหม เอาช้อนจิกหน่อย
บางทีไม่ไปเลยเนี่ย ไม่ได้ เอา
ช้อน ไม่กินเหรอแม่
เบิดขายดีแล้วอะไรก็หมดเนาะ
ตัดไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า กาฟิวกินส้มตำเปล่า
ไม่อยาก
ไม่อยากกันว่ะ บักหุ่งมันเหิม บักหุ่งเหิมนะจ๊ะ
โอ้โห ข้าว
แซ่บ ทอดปลานิลนะจ๊ะ
ปลานิลทอด ทอดปลานิล
อยากฟังนิทานกันบ่ เดี๋ยวนกสิเล่าให้ฟังนะจ๊ะ เอาไว้ลงรอบดึกเลยนะจ๊ะเนาะ นิทานเรื่องอะไรดีนะ
เรื่องคนเลี้ยงลา
คนเลี้ยงลา <laughs> คนเลี้ยงลาหรือคนเลี้ยงแกะ
คนเลี้ยงลา
อากาศร้อนเอาสุดๆเลยมื้อนี้ เนาะ
ฝนจะตกก็ไม่ตกเลย
เห็นมีผักต้มเลย เอาผักต้มก่อนจ้ะ นี่ยายไปต้มแหละ บักอิหยังกับบักเงี้ยว หวาน
ครับ
กินไหม
ครับ
มาอ้ามมา สวัสดีค่ะไปแล้วลูก เอาลูกไปก่อนไป แบตก็สิหมดแล้วจ้ะเนาะ <laughs> ลาเพิ่นเอาอันนี้กด หายไปเลยจ้ะ
มันแกล้งร้อง ไม่ได้มีน้ำตา มันแกล้งร้อง
ขอเลย
หัวปี
พี่ก็ชอบเหมือนกัน
มันแกล้งร้องมีน้ำตาที่ไหน
เอาแล้วเนี่ย
แซ่บ หวานหวาน
แม่ บางคนก็กินลูกขนุนกันใช่ไหม
ได้
ที่มันอ่อน
กินด้วย
มันเรียกไอ้แชมป์อยู่ มันไม่กล้าชกไป แชมป์ไปหมด ชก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 
โอ้ ขนมจีนน่ากินนะ ขนมจีนใช่ไหม
น้ำลาย
มีผักไหม ไม่มีอ่ะ
ไม่มี กินแบบง่ายๆ บวบ บักเงี้ยว แซ่บ อร่อยไหม พากันกินลูก
เยี่ยมมาก ชอบอันนี้ แม่ซื้อมาใช่ไหมขนมจีน
ขนมจีนใช่
น้องเลยไม่ค่อยอร่อยเลย ขนมจีน
แม่ก็เลยซื้อขนมจีนให้เจ๊กิน
เฮ้ย อยากกินปลา นี่โดนเด็ดปลาให้นะ
ปลาอยู่กับแมว
ปลามีอยู่ในโต๊ะอีก มีอีก
อันนั้น กินอันนั้น แมวอันนั้นไหม เยี่ยม
ให้ปลาหน่อย
หักไหม ครึ่ง
เอาก้างหรือเอาอะไร
เอาก้าง
นิดนึง ตัวหนึ่งกินได้สามคนนะจ๊ะ
แมวก็กินได้ กินหัว
ก้างกินได้นะ เอาไปทอดกรอบๆ อ่ะ
ใช่เหรอ
จริง มีแคลเซียมจริงๆ แม่เคยดูในทีวี
แม่เคยกินไหม อร่อยไหม
ที่มันกรอบๆ อะแม่กินอะ
ก้างยังไงอะ ก้างตรงกลางใช่ไหม
แซ่บๆ น้ำยาปลานะจ๊ะ เจ้านี้เฮ็ดแซ่บ ยอดฟักทอง
อืม ไม่ไหวแล้วแซ่บคัก
แซ่บครับ แซ่บ
อืมอุ้ย
อร่อยไหม
อร่อยมากโอ้แมวมากิน
เนื้อมันแซ่บ อบอ้าวมากเลย เนาะ
เนี่ยเหรอไก่เนี่ย
กินได้จริงๆแต่ว่าต้องเอาไปทอดก่อน
อืมอันนี้ก็กรอบ
ให้มันกรอบๆเลยแหละ คืออย่างนี้กินไม่ได้เพราะว่ามันแหลม
อืม
มันตกคุณนิพาตอนนั้นมันกินยาให้ได้มาลูก
ฉีดยา
อืม ไหนอะ
ห่อนเอา
มันกินอะไรเผ็ดนะ
เผ็ดเนาะอร่อย
อืมเผ็ด
รสชาติอร่อยมากเลย
อืม
ตั้งแถวนี้แซ่บอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ อื้อหืออย่างนั้นแหละ อิ่มไหมล่ะ อิ่มละ กรอบกรุบกรอบเลย
เออ ตะคริวกินขา
กินจนตะคริวกินขา แซ่บ
อุ้ย โอ้
ดูไปเลย
ตะคริว เออ นั่งได้โอ้ย
นั่งกินโดนหมดดิ
โอ้
น้องเกดไปกินข้าวไปเลยได้น้องเกดกินข้าวกันเลย
กินกับลาบหมูค่ะ
นกเพิ่งกินเนี่ยจ้ะ มักลากับกินหรอก กินก็ทอดหมูมักลา
บอกคำเดียวได้ว่า
บักลาเพิ่นบ่มักกินข้าวต้ม
เยี่ยมจริง
เพิ่นมักกินคือคนใหญ่กินนี่แม่จ้ะ
ๆ <laughs> กรอบมากเลย
หาที่เพิ่นกินง่ายๆแล้วจ้ะพี่น้องจ้าลูก ใหญ่มาสิได้คือน้องเกดน้องเกดกินง่ายกินหยังก็กินบ่ต้องแบบว่า อย่าไปหัดให้เพิ่นกินยากแต่น้อยเด้อเด็กน้อยนะ
แม่ตอนเด็กก็จำได้เลย
2 ขวบฝ่าที่เกดเอ้ยไม่ใช่2
ที่แม่
ขวบฝ่าสิขวบฝ่าเท่าน้องนี่แหละที่เกดกินเผ็ดน้องเหมือนเกดเปรียบเลยชอบกินของเผ็ด
1 ขวบเหรอ ที่กินลาบหมูอ่ะ
2 ขวบฝ่า
เออ
กินไปก็หายไป
เผ็ดมาก
กินไปก็หายไป
จำได้มันเข้าตาด้วย
ร้อนเอ้า
แม่ก็กินด้วย
แต่ติดคอนะลูกห้ามกิน
จะชอบกินกรอบๆอย่างนี้
ปลาอร่อยเนาะ
อร่อยมัน
ปลาห่าง
อันนี้ปลาหาได้แต่
ไม่เนื้อปลาเลย
ปลานิล
อืม
ปลานิลนะเนี่ย
ใช่เหรอ
ปลาเนโม
ปลาในอ่าง
อืม เหลือแต่กรอบๆมัน
ไม่ให้ยังมีเนื้ออยู่ สิไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวคลิปสิยาวเกินไปนะจ๊ะเนาะ
แค่7 นาทีเอง
7 นาทีแล้วที่แม่ตำส้มอีกอะลูก
อ๋อ
แล้วก็ที่มันตัดไปอีกเอาละจ้ะคลิปนี้น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะตัวกวนมาละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่ด้วยจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า